เช็คลิสต์ผู้ทรงอิทธิพลที่ร่วมพลิกเกมศึกชิงประธานาธิบดีสหรัฐ บียอนเซ่ เจ้าแม่เพลง R&B โพสต์บูมเมอแรงลงอินสตาแกรมของเธอขณะสวมหน้ากากผ้าที่มีชื่อโจ ไบเดน และมีสติกเกอร์ที่ประกาศว่าฉันไปเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว เลดี้ กากา เลดี้ กากาให้การสนับสนุนโจ ไบเดนและกามาลา แฮร์ริสอย่างออกนอกหน้า เธอโพสต์ลงโซเชียลมีเดียบ่อยครั้ง รวมทั้งออกไปช่วยหาเสียงให้พรรคเดโมแครตด้วยตัวเองในเพนซิลเวเนีย เจนนิเฟอร์ อนิสตัน เจนนิเฟอร์ อนิสตัน โพสต์ภาพของเธอหลังจากส่งไปรษณีย์ออกเสียงเลือกตั้งในแคลิฟอร์เนีย พร้อมประกาศว่าฉันโหวตให้โจ ไบเดนและกามาลา แฮร์ริสเรียบร้อยแล้ว มาเรน มอร์ริส นักร้องคันทรีที่มีบ้านเกิดอยู่ในเท็กซัส เป็นหนึ่งในศิลปินที่ออกมาช่วยระดมทุนสนับสนุนพรรคเดโมแครต ทอม แฮงค์ส เรียกประธานาธิบดีคนที่ 46 ว่าเพื่อนโจ ด้วยความที่เขาเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิด -19 ประเด็นนี้จึงส่งอิทธิพลต่อเขาค่อนข้างมาก เทย์เลอร์ สวิฟต์ นักร้องป๊อปคันทรีชื่อดัง เทย์เลอร์ สวิฟต์ ไม่เคยปกปิดรสนิยมทางการเมืองของเธอ แม้ว่าการเลือกตั้งคราวก่อน เธอจะดูเงียบเชียบไปสักหน่อย แต่คราวนี้เธอแสดงออกว่าสนับสนุนโจ ไบเดนและกามาลา แฮร์ริสอย่างออกนอกหน้า มินดี้ คาลิ่ง นักแสดงตลกเชื้อสายอินเดีย และเป็นกระบอกเสียงให้กามาลา แฮร์ริส เธอทั้งเป็นโฆษกช่วยหาเสียง พร้อมทั้งช่วยระดมทุนสนับสนุนโจ ไบเดนและกามาลา แฮร์ริสอย่างเต็มกำลัง ไอน่า การ์เทน เชฟดังจากช่องฟู้ดเน็ตเวิร์กที่เคยทำงานกับจิมมี่ คาร์เตอร์มาก่อน เป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยโจ ไบเดนระดมทุนสนับสนุนการเลือกตั้ง แชร์ ป๊อปสตาร์ระดับตำนาน แชร์ ก็เป็นอีกคนที่มักออกความเห็นในเรื่องการเมืองอย่างชัดเจน เธอออกมาช่วยโจ ไบเดนระดมทุนเพื่อการเลือกตั้งเช่นกัน มิเชล ควอน อดีตนักสเก็ตเหรียญทองโอลิมปิก มิเชล ควอน ไม่ใช่หน้าใหม่ในแวดวงการเมือง เธอเคยทำงานในหน่วยงานระดับสูงของรัฐบาลมามากมาย คราวนี้เธอรับเป็นโฆษกให้แคมเปญหาเสียงเลือกตั้งของโจ ไบเดนอย่างเป็นทางการ ร็อบ ไรเนอร์ ไม่เพียงเป็นผู้กำกับหนังมากฝีมือ แต่ร็อบ ไรเนอร์ยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝ่ายเสรีนิยมด้วย เขาออกมาวิจารณ์การทำงานของโดนัลด์ ทรัมป์อย่างเจ็บๆแสบๆ ในที่สุดก็กลายมาเป็นกระบอกเสียงให้ขั้วตรงข้ามอย่างโจ ไบเดน มาดอนน่า ยานแม่มาดอนน่าส่งเสียงสนับสนุนโจ ไบเดนด้วยการด่ากราดโดนัลด์ ทรัมป์ จอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ติน นักเขียนเกมออฟโทรน เขียนลงในบล็อกส่วนตัวของเขาถึงเหตุผลที่สนับสนุนโจ ไบเดน ผมจะเลือกคนที่สามารถโค่นทรัมป์และคนที่เป็นประธานาธิบดีที่ดีและยิ่งใหญ่